นี่นี่พวกนายถามอะไรหน่อยสิ ยุ่งกันอยู่หรือเปล่าวะเจ้าปลากระเบน เจ้าปูเสฉวนฮ่าอยากรู้อะไรเหรอ เอิมคือว่าฉันอยากจะรู้ว่าพวกนายรู้ทางไปหมู่บ้านของชาวบ้านบนโลกมนุษย์กันหรือเปล่าอ่ะอ๋อ เฮ้ยพวกเรารู้เปล่าอ่ะไม่รู้ดิ เฮ้ยอยู่ใต้ท้องทะเลน่ะดีแล้ว จะไปเที่ยวบนโลกมนุษย์ทำไมล่ะเอาว่ากันว่ามันอันตรายนะเฮ้ยฉันก็อยากไปเที่ยวบ้างนี่นะ ไปถามคุณฉลามก็ได้ นี่นี่คุณฉลาม ฮะทำไมต้องกัดด้วยล่ะ คือว่าอยากจะขอถามนิดนึงอะว่ารู้ทางไปหมู่บ้านของชาวบ้านบนโลกมนุษย์หรือเปล่าอะคะ เฮ้ยรู้ทางไปสิ ฉลามอย่างฉันน่ะ ไม่มีที่ไหนหรอกที่ไม่รู้จักอะแต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ ฮะ ข้อแลกเปลี่ยนอะไรหรอ ก็ ขอกินหางเธอข้างหนึ่งสิเอ้ยไปแล้วจ้าเฮ้ยสงสัยจะไม่ได้ผลนะเนี่ย ไปถามคนอื่นต่อดีกว่าแล้ว นี่นี่เจ้าปูม้าปูทะเล พวกนายรู้ทางไปหมู่บ้านของชาวบ้านบนโลกมนุษย์กันหรือเปล่าวะเฮ้ยนี่เธอไม่รู้หรอว่าพวกเรากำลังยุ่งอยู่อะพวกเราน่ะกำลังเต้นรำกันอยู่นะโทษทีนะเฮ้ยไล่บอยอีกแล้ว ไม่ได้ผลตามเคยไม่มีใครรู้ทางไปเลย ถ้าอย่างนั้นเราคงจะต้องว่ายน้ำไปหาเองแล้วสินะเฮ้ยนี่นี่คุณปาโลมา รู้ทางไปหมู่บ้านชาวบ้านบนโลกมนุษย์หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเธออีกแล้วเหรอ ได้สิ ฉันรู้ที่เก็บสมบัติด้วยนะ แล้วก็รู้ด้วยล่ะว่าชาวบ้านน่ะเขาอยู่กันที่ไหนในหมู่บ้านเนี้ยนี่ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามฉันมาสิ ได้เลย ไปกันเลย
อ่า ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจซะจริงทำไมนางเงือกไม่กินเหยื่อฮ่านี่เราก็ตกปลามานานแล้วนะเนี่ยทำไมยังตกไม่ได้นางเงือกสวยๆสักตัวเนี่ยฮ่าแย่จุงก็ได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีตำนานนางเงือกอันแสนยาวนานอยู่นี่นานี่ก็ตำไปหลายครกแล้วเนี่ยตกอีกสักรอบก็แล้วกันอืมฮ่าเกิดมารูปหล่อซิกแพคแน่นๆความลำบึกก็ลำบากอย่างนี้แหละนะ
เฮ้ที่นี่มันที่ไหนกันนะ ก็จะปาโลมาบอกว่าอยู่ที่นี่นี่นะอ๋อ น่าจะถึงแล้วแหละ น่าจะถึงหมู่บ้านของโลกมนุษย์สักที เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ นี่มันเบ็ดตกปลานี่นะ เจ้าคนคนนี้กำลังจะตกปลาเหรอ ไม่ได้การแล้วเขากำลังจะกินเพื่อนของเรา เฮ้ยนี่นาย อยู่ในนี้เลยนะ ห้ามกินเพื่อนของฉันนะ
ฮะผีเสื้อสมุทร
<laughs> ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
นางเงือก
อ๋ออ๋อนางเงือกเหรอ อ๋อ เขาจะผิดไป อ๋อ ขอโทษโทษโทษอุ้ยนางเงือกแสนสวยที่นะว้าวว้าวเออว่าแต่ว่า เออกระดาวินเซิร์ฟเหรอ
เอามาเขาบังหูให้เลย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ อุ้ยสวยจุง นี่นางเงือกตัวเป็นๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ขอโทษนะครับ ตกหลุมรักแล้วอ่ะ ขอจุ๊บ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 เลยนะครับ อ้าบับบักเป้า
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft แต่เมื่อเราต้องมาใช้ชีวิตเป็นนางเงือกใต้ท้องทะเลจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเอาชีวิตรอดกันเลยจ้า
โอ้ยเมื่อกี้ตกใจหมดเลยอ่ะ นึกว่าผีเสื้อสมุทรพุ่งมาจากทะเลอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ เอ้ย ถ้าเขาเป็นผีเสื้อสมุทรพี่เคนก็เป็นปลาพยูนเกยตื้นนั่นแหละ <laughs>
อุ้ยดูน้องปูสิน้องปูน่ารักจัง
น้องปู dancing
โอ้โหเต้นกันใหญ่เลยอะ
ที่ปูทะเลเต้นได้นะคะ เพราะว่าเขาได้ยินเสียงเพลงค่ะ
แต่เราลบออกนะเพราะมันจะติดลิขสิทธิ์เอา
เฮ้ยพี่เคนนั่นมันอะไรอ่ะ six pack หรือว่า one pack อ่ะ
<laughs> ราบจะเห็นไหม <laughs> แบนตั้งแต่เลย
อ๋อดูบ็อกเซอร์ดิ
หลอดิหลงเลยหลงเลย
กางเกงบ็อกเซอร์สีฟ้ามาใช่
หลงทางเงี้ย
ก็วันนี้นะคะ เราก็จะลองมาเอาชีวิตรอดกลายเป็นนางเงือกหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตใต้ท้องทะเลดูเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็มีสร้อยของนางเงือกแล้วค่ะ เรียกว่าสร้อยคอ glowing deep sea นะคะ เราก็จะใส่แทนเสื้อไปเลยนะคะ ถ้าเราอยู่บนบกเนี่ย เราก็จะมีขาเป็นมนุษย์หรือว่ามีขาเป็นคนนะคะ มีสองขาเนาะ แต่ว่าถ้าเราลงน้ำค่ะ ขาของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นหางนางเงือกทันทีเลยค่ะ
ฮ่าผีผีผีหลอก <laughs> ออกมาเป็นหางเลยอ่ะ
นี่ไงเห็นปะ พออยู่แบบว่าเหนือน้ำอ่ะ เราก็จะกลายขาเป็นคนค่ะ
อุ้ยอยากได้บ้างอ่ะอ้อมพี่เคนอยากเป็นนายเงือกบ้างอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องไปฟาร์มของกันก่อนพี่เคน
โอ้
แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เราต้องการสี ถ้าอย่างนั้นก็ขอแอบไปเก็บสีชมพูก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนางเงือกเขาห้ามขึ้นบกนะอ้อม
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยขึ้นได้นิดหน่อยแป๊บเดียว แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เรามีสีชมพูแล้ว เราต้องการเปลี่ยนสีหางนะคะ ให้กลายเป็นสีชมพูค่ะแล้วก็ตอนเนี้ย
<laughs> งั้นต้องใช้กล่องคราฟเนาะ
ต้องมีกล่องคราฟก่อนเนาะ ก็ต้องมาทุบไม้กันก่อนนะคะ
ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
อันนี้แอบมาทุบแถวหมู่บ้านของชาวบ้านนะ
ระวังคนอื่นเห็นนะอ้อมเดี๋ยวเป็นข่าวนะ
<laughs> ไม่ทันได้เห็นหรอกพี่เคน เขามัวแต่ทำงานกันอยู่ ก็เดี๋ยวเรา craft ไม้กันก่อนนะคะ เราต้องการกล่อง craft ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ stick มาแล้วค่ะ เราต้องการ pickaxe ไม้ก่อนนะคะ เอาล่ะ ได้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาสีชมพูนะคะ เข้าไป craft กันค่ะ ก็ตอนนี้ได้สีชมพูมาแล้วเนาะ ก็เอาสร้อยนางเงือกนะคะ กับสีชมพูค่ะ เข้าไป craft รวมกันค่ะ จะได้สร้อยคอนางเงือกที่เป็นสีชมพูมานะคะ
หาไหนดูดี
พอเราเอาไปใส่แทนเสื้อของเรานะคะ หางนางเงือกของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ
โอ้โหว้าวสวยขึ้นล้านเท่าเลยนะเนี่ยชมพูชมพู
ถ้าเกิดแบบว่ามีสีแดง สีฟ้า สีเขียวนะคะ ก็มาเปลี่ยนหางเราได้ค่ะ ก็จะเป็นสีตามที่เราเปลี่ยนเลยเนาะ
เฮ้ยขอพี่เคนบ้างดีไหนอะไหนอะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ของมันยังไม่ครบพี่เคน พี่เคนต้องมีสร้อยคอนางเงือกก่อน
โอ้โหความจะแพงนะเนี่ย
เราต้องไปฟาร์มทรัพยากรกันก่อนค่ะ ใช้แล้วของแพงมากเลย ต้องมีเพชรด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้ต้องทุบหินก่อนเนาะ เราต้องอัปเกรดอุปกรณ์นะคะ ให้กลายเป็นหินให้หมดก่อนนะ
ฮะต้องใช้เพชรเลยเหรออ้าวเราจะไปหาจากไหนแล้วเนี่ย
นี่ไง เขามีวิธีแป๊บนึงนะ
เฮ้ยจริงดิ
ตอนนี้ต้องใช้หินก่อน ต้องขุดใต้น้ำด้วยอ๋อ
โม้ปะเนี่ย
แล้วแบบว่าขุดใต้น้ำเนี่ยมันก็ขุดช้าด้วยเนาะ
<laughs> เร็วเข้าเร็วเข้ารออยู่นะ
แต่ว่าไม่เป็นไร เรามีสร้อยคอนางเงือกค่ะ ถ้าเราใส่แล้วเนี่ย เราจะสามารถมองเห็นใต้น้ำได้ แล้วก็หายใจใต้น้ำได้ตลอดเลยนะคะ คล้ายๆกับว่าเรากลายเป็นปลาโลมาหรือว่ากลายเป็นปลาไปแล้วเนาะ เออ หมายว่าหายใจทางเหงือกว่า <laughs> ตอนนี้ได้ pickaxe หินมาแล้วค่ะ
เย้เกือบแล้วเกือบแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวทำ shovel นิดนึงเนาะ เพราะว่าเราต้องไปขุด flint กันนะคะ
ฮะจะเอาไฟแช็กไปทำไมอ่ะ
อันน่าเดี๋ยวก็รู้เองอะพี่เคน
อุ้ยน้องเต่า
อุ้ย หวัดดีคุณเปา <laughs> เคยเห็นนางเงือกปะ
เต่าน่ารักจุง อุ้ยนี่คุณเต่าตกใจว่ายน้ำหนีใหญ่เลยอ่ะ
บอกว่าหน้าคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนเคยอยู่แถวนี้ โอเคค่ะ เราต้องขุด gravel ก่อนเนาะ เพราะว่าใน gravel นะคะมี flint อยู่ค่ะ โอ้แต่ว่าใช้เวลาขุดนานพอสมควรนะคะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราต้องการ flint อย่างเยอะเลยแหละ เราค่อยๆขุดกันไปเนาะ
หุยเล่หุยหุยเล่หุยสู้ๆนะอ้าวพี่เคนลงไปไม่ได้อ่ะหายใจไม่ออก
ต้องมาขุดกันใต้น้ำนะโอเคพี่เคนเราได้ฟินมานิดหน่อยแล้วแล้วก็เก็บสาหร่ายทะเลไปด้วยเนาะ
เย้ชโย
เพราะว่าเป็นนางเงือกเนี่ยกินสาหร่ายทะเลดีกว่านะเฮ้แต่ว่าเขาเคยได้ยินมานะว่านางเงือกบางคนเนี่ยว่ากินพวกปลาหรือว่ากินมนุษย์เป็นอาหารนะพี่เคน
อ่ะจริงดิอุ้ยน่ากลัว
อืม ก็บางทีเขาเคยเห็นในหนังอะนางเงือกบางทีก็กินคนนะแต่ว่าเป็นพวก monster เนาะ
เอ้ยไม่นะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกเจ้าหญิงแบบ mermaid อะเขาก็จะกินแต่แบบพวกมังสวิรัติหรือว่าพวกเจใช่ปะ
แล้วอ้อมจะกินพี่เคนไหมเนี่ย
ไม่กินเขากินสาหร่ายทะเล
<laughs>
<laughs> เขากินผักผลไม้โอเคพี่เคนแต่แล้วเราก็ได้ฟินมาแล้วได้มาอย่างเยอะเลยเอามา
อ่าเอามาทำไมอ่ะ
craft ไงก็ตอนแรกนะคะเราต้องเอาฟินเนี่ยเศษฟินนะคะเข้ามา craft ก่อนเนาะเอาใช้ให้หมดเลยนะคะเพราะว่าใช้จำนวนเยอะพอสมควรเลยค่ะ
อ้อมจะเปิดโรงงานไฟแช็กเหรอ
ไม่ใช่เอามา craft เป็นเพชรไง
หาจริงดิ
อืมมันจำเป็นต้องใช้ diamond นะจริงๆเอาแป๊บนึงนะ
เศษหินไฟเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
เอ้ยจริงว่าโม้เปล่า
จริงเราต้องเอาเศษฟินค่ะมา craft เป็นฟินก้อนใหญ่ๆกันก่อนนะเป็น compact flint นะคะนี่ได้ทั้งหมดเก้าก้อนด้วยกันค่ะแล้วก็เอาเจ้าก้อนฟินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเข้าไป craft อีกทีค่ะให้เต็มเก้าช่องนะคะก็จะได้ diamond มาหนึ่งเม็ดค่ะ
ฮะจริงดิอู้สุดยอด
<laughs> แต่ว่าไม่พอนะแบบว่าเราอาจจะใช้ diamond เยอะเขาว่าไปหาตามเรือดีกว่าตามเรือน่าจะมีนะ
เม็ดเดียวเองเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ เราต้องการแผนที่สมบัติถ้าเรามีแผนที่แล้วก็เราจะไปตามหาสมบัติตามแผนที่ได้นะคะ
ใช่แล้วไปเราต้องออกแกนไลน์กันละอ้อม
ฮะพี่เคนเฮ้ยตอนนี้เริ่มหิวแล้วว่ะโอ้การเป็นนางเงือกก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้โหปะการังสวยมากดูดิเพียบเลยอ่ะเอิมนี่อะไรเนี่ยอันนี้เกลือปะเนี่ย <laughs> ใช่อันนี้เกลือ
ฮะ มีเกลือด้วยเหรอ ยังไม่ทันเปิดกาชาเลย
ไม่ใช่เกลือจริงๆเกลือที่ไปทำอาหารไงอ๋อเราเจอโคแล้วเราจะขุดไปนิดหน่อยนะจำเป็นต้องเอาไปทำ torch นะคะเพราะว่าอะไรอะเหรอเพราะว่าเราต้องการ glowstone ค่ะซึ่ง glowstone เนี่ยต้องใช้ torch นะคะแล้วก็ต้องการ redstone ด้วยเนาะโอเคแล้วก็จะขุด coal ไปก่อนนะคะ
อุ้ยอ้อมทางเนี้ยมีแท่งเหล็กด้วยล่ะสุดยอด
ฮะโอ้ lucky lucky เดี๋ยวเขาขุดเหล็กไปเลยเนาะเราจำเป็นต้องใช้เหล็กนะคะไม่งั้นก็ขุด redstone ไม่ได้เนาะ
โอ้ฝั่งนี้ก็มี
อ๋อมันขุดช้าน่าดูเลยอะโอเคค่ะตอนนี้ก็ขุดเหล็กไปก่อนเนาะแถวนี้นะคะก็มีเหล็กหลายอันเหมือนกันนะแต่ว่าไม่น่าจะพอนะคะเผื่อว่าจะเปิดกล่องสมบัติได้เนาะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เอาล่ะ ตรงนี้ก็มีเหล็กเหมือนกันดีนะเนี่ยว่าหายใจใต้น้ำได้อะ
<laughs> ฝากนี่นะอ้อมถ้าพี่เคนอยู่นานขนาดนี้ขาดใจตายแน่เลย
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เราหายใจทางเหงือกกันปะในสำรวจที่พี่เคนหายใจทางเหงือกเปล่า
อ๋อจะจมน้ำตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยปอดหายไปปะเนี่ยเอ้ยระวังน็อกน้ำนะเป็นปลาก็น็อกน้ำได้ใช่ปะ
เป็นไงบ้างอ่ะได้เยอะยังแถวนี้ไม่มีแล้วนะเนี่ย
ได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ได้เสบียงมาด้วย
หาจริงดิ
เราต้องนี่เลยเผาเหล็กกันก่อนเนาะ
มาแล้วก็ใส่ charcoal ไปด้วยเมื่อกี้พี่เคนไปทำมา เผาแป๊บ
แต่ว่ารู้สึกจะยังไม่พอนะ เอาใช้เท่าที่พอไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาแค่หกแท่งเองเนาะ และแล้วตอนนี้ค่ะ เราก็ได้เหล็กแท่งครบแล้วแหละ
โอ้วันนี้โชคดีจุง
อุ๊ย เดี๋ยวเราต้องย้ายที่แล้วพี่เคน เราต้องไปหาของเพิ่ม
ฮะหาอะไรเพิ่มอ่ะ
เอ้ย ยังขาดอีกหลายอย่างเลย
เฮ้ยจริงดิกว่าจะได้สร้อยคอเนี่ยเหรอ
อืม ใช่ กว่าจะได้สร้อยคอนางเงือกมาเนี่ย ก็หายากเหมือนกันเนาะอุ๊ย
โอ้ไม่
น้องม้าน้ำ
<laughs> มาน้ำน่ารักเนาะ
ม้วนหางสิลูก <laughs> โอเค เราจะไปทางด้านนู้นดูบ้างดีกว่าเนาะ แถวนี้ปะการังเยอะมากนะคะเนี่ย โอ้มีรอยแยกค่ะ ถ้ามีรอยแยกเนี่ยก็มีโอกาสจะแบบว่ามีพวกแร่เนาะ
โอ้โห
เอาลองลงไปดูดีกว่านะคะ
อ้อมต้องไปลึกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เอาแร่มันอยู่ลึกอ่ะ ดูดิ
<laughs> ฝากที่เหลือด้วยนะพี่เคนไม่น่าจะไหวอะเนี่ย
อ๋อ ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เรามองเห็นอยู่
ยังไงบ้างอะมีสมบัติปะ
เพราะว่าเราใส่ shader ไง เอ้ย เขาเจอ lapis จำเป็นต้องใช้ด้วยแหละ
โอ้จริงด
อ๋อ
ิ
เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนเนาะ อุ้ย redstone เจอแล้วพี่เคน
โอ้ว้าวสุดยอด
เดี๋ยวต้อง craft pickaxe เหล็กกันก่อนนะคะ ถึงจะทุบได้เนาะ
โหวันนี้โชคดีจังเลยเนาะทำไมเวลาเราซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกนี่บ้างเนี่ย
เอ้ย พี่เคน เป็นนางเงือกต้องมาทุบของกันเหรอเนี่ย ต้องมาหาแร่ด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> เฮ้ยกลามบึกแล้วป่านเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าเป็นนางเงือกที่ถึกมากเลย
ใช้แรงงานนางเงือกนะ
<laughs> ใช่ ใช้แรงงานนางเงือกกันเนี่ย
โอ้ก็คนข้างบนเนี่ยลงไปไม่ได้นี่ลงไปมีหวังตายคาที่แน่เลย
โอเค เขาจะเก็บ lapis มาก่อนเนาะ lapis จำเป็นต้องใช้นะคะ
หาทำอะไรจะ enchant ของเหรอ
ไม่ใช่พี่เคน เอาไป craft ของ
หาจริงดิ craft อะไรได้อ่ะเฮ้ยต้องรอลุ้นแล้ว
ก็จะเป็นพวกอัญมณีใต้น้ำอ่ะ
โอ้เวอร์ปะเนี่ย
มันจะมีแร่แปลกๆอีกเนาะ เป็นแร่สีเขียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอค่ะ ขอทุบทองก่อนเนาะ ทองก็จะเป็นต้องใช้นะคะในการ craft ของนะคะ
โอ้โหวันนี้อลังการงานสร้างน่าดูเลยเนี่ย
ขอบอกว่าเพียบอะเยอะอะโอเคค่ะ ได้ทองมาละ เดี๋ยวค่อยไปเผาดีกว่านะเฮ้ยตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะ หิวมากๆเลยแหละ เดี๋ยวต้องหาอะไรกินซะแล้วแหละ จะได้หายหิวนะ
พี่เคนก็หิวเนี่ยไส้จะกิ่วแล้วอ้อม
<laughs> ไม่เป็นไรพี่เคนรอแป๊บนึง เดี๋ยวเขาเผาสาหร่ายให้กิน ตอนนี้ก็ทำ torch มาก่อนเนาะ ได้ torch มาแล้ว โอเคน่าจะพอแหละ
ขอกินปลาสักตัวสองตัวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เฮ้ยพี่เคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ห้ามกินปลา
อ่าทำไมอ่ะ
มันกินเนื้อพวกเดียวกันไม่ได้
โอ้ไม่
มันต้องกินนี่เลย สาหร่ายทะเลเผาเถ้าแก่น้อย
<laughs>
ได้ glowstone มาแล้วค่ะ แล้วก็เอา glowstone เข้าไป craft แบบนี้นะคะ แล้วตามด้วยเหล็กแท่งค่ะ สามชิ้นด้วยกันเนาะ แล้วก็ตามด้วยเพชรหนึ่งเม็ดค่ะ นี่เลย ได้สร้อยคอแบบเรืองแสงของนางเงือกมาแล้วนะคะ
โอ้ได้แล้วเหรอว้าวตื่นเต้นจุงไหนไหนอยู่ไหนอะขอหน่อยขอหน่อยไม่เอาสีชมพูอะ
เอาสีชมพูปะ
<laughs> ขอสีเท่ๆไม่ได้เหรอ
<laughs> อ๋อ ถ้าอยากได้สีอื่นนะพี่เคน พี่เคนก็แบบว่าไปหาสีมาดิ หรือว่าจะเอาสีขาวก็ได้นะ
เดี๋ยวต้องไปหาแป๊บไหนอ้อมมาขอพี่เคนหน่อยดีอยากเป็นนางเงือกแล้วอะ
อ่าได้เลย เอาไปเลย จะได้ดำน้ำด้วยกันได้ อ่ะพี่เคนเอาไป
มาเลยพร้อมจะแปลงร่างแล้วเอาจีไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> อ้าจมแล้วจมแล้ว <laughs> ไเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เร็วเข้าเดี๋ยวหายใจไม่ออก
เฮ้ยนี่นายต้องแปลงร่างเฮนชินโอ้โหแปลงร่างแล้ว
<laughs> เดี๋ยวกันพี่เคนเหมือนปลาตะเพียนเลยอะ
กลายเป็นนายเงือกแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคพี่เคนเริ่มหิวยัง
หายหิวเนี่ยไส้กิ่วแล้วอ้อมตอนนี้พี่เคนก็กินปลาไม่ได้แล้วดิเป็นพวกเดียวกันแล้วอ่ะ
ใช่ต้องกินสาหร่ายทะเลเผานะ
โอ้ไม
เดี๋ยว่เขาเผาให้เฮ้ยไม่ต้องใส่เกลือดิเดี๋ยวเป็นโรคไตนะความดันสูงเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวกันนะคุณคุณนั่นเนี่ยเราเนี่ยเด็กคนเนี้ย
ขอลดเกลือนะ ฮะเพื่อนเหรออ้อม
ไม่ใช่
รู้จักเหรอ
baby shark
ฮะ
baby zombie
เฮ้ยเขามาขอลายเซ็นปะเนี่ย
ไม่ใช่มันจะมาแงบเราอะดิ หาพี่เคนจัดการเรา
ฮะมาเลยลุมแล้วลุมแล้ว
ไอ้นี่มันพาพักพวกมาเนี่ย
เฮ้ยงานงอกแล้วอ้อมแถวนี้ก็เยอะอยู่ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย มันติดแล้วมันติดแล้ว เอ้ยดอกนัวเน่าโหยจะขอหอยสักหน่อย หอยต้องเป็นตัวโตนะ
อุ้ยจะได้กินแล้วอุ้ยสาหร่ายหอมกรุ่นๆจากเตา
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันใจเย็นๆใจร่มๆมันยังไม่สุกเลยไม่ใช่
อืม ทำไมจะปรุงรสให้เหรอเอารสต้มยำนะ
มันยังไม่สุกเลยเฮ้ยมันมาอีกตัวนึงแล้วกลับไปชิวชิวที่นี่นางเงือกอยู่นะเอ้ยนายอย่าล้ำอาณาเขตดิอย่าล้ำเส้นดิ <laughs> โอเคพี่เคนสาหร่ายทะเลสุกแล้ว
เย้ไปออกไปผจญภัยกันดีกว่า
กรอบกำลังดีนะเนี่ยงงงงงงง
อุ้ยแซ่บเวอร์อุ้ยอืม
ฮ่าใครยังชั่วหายหิวแล้วว่ะ
ไปย้ายสำมะโนครัวกันดีกว่าเนาะ
เราย้ายไปที่อื่นกันดีกว่าเพราะว่าเราต้องหาแร่เพิ่มนะคะแค่นี้ไม่พอ
อืม ต่อก็ไม่ค่อยอยากจะแตกเลย
<laughs> ออกไปตามล่าหาสมบัติกันดีกว่า
ไปจะมีเหรออ้อมวันนี้
เฮ้ยมันมีดิเรามีแผนที่สักอย่างต้องไปหาแผนที่ก่อนไง
จะเจอแล้ว เปิดออกมาเจอเกลือทำไงอ่ะ
<laughs> หวัดดีน้องม้าน้ำเจ้าปลาทะเลน้อย
โอ้ว้าวดูสิ
เจ้าปลาหมึก
สวยจุงมีปลาการ์ตูนด้วย
เจ้าปลาการ์ตูน <laughs> เจ้าปลาการ์ตูนไอ้
โอ้ตรงนู้นก็มีบูแทงด้วยนะ
เจ้าปูม้าปูทะเล
<laughs> โอ้ยอันนี้อร่อย
อย่าดีอย่าดีมันได้ยินนะ
<laughs> เอากินไม่ได้
ยิงไม่ได้นี่มันพวกเดียวกันนะ
อดดองน้ำปลาเลย
เอ้ยไว้กินมันหลังอู้ปลาสวยมากเลยแถวนี้
เนอะดูส
อ๋อ
ิ
มันอยู่ในเขตร้อนชื้นนี่นะ
แถมปลาการังก็สวยด้วยนะที่เนี่ย
ก็จะเป็นปลาพวก tropical fish ทั้งหมดเลยนะหาพี่เคนทางนี้
ทางไหนอะทางไหนทางนี้เหรอ
ใช่ทางนี้แหละเดี๋ยวเขาจะว่ายไปทางนู้นมาน้ำเยอะมากเลยแถวเนี้ยนี่ทางนี้พี่เคนเราจะไปทางนู้นกัน
ไปไปกันเลย
อุ้ยเจ้าปลาโลมาน้อยบอกที่ซ่อนสมบัติหน่อยสิได้สิตามฉันมาเลยเอาล่ะเราจะว่ายน้ำตามเจ้าปลาโลมาไปนะคะ
โอ้คุณปาโลมาใจดีจุงขอบคุณนะ
ต้องให้ปลามันกินก่อนนะมันถึงจะพาไปเพราะว่าซากเรือมันต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลยอ่ะ
อุ้ยนั่นไงอ้อมลำมาเริ่มเลยเกยตื้นอยู่แล้วน่ะ
เฮ้ยไปค้นหาดูปะ
โอ้ว้าวโชคดีจุงดูดิมีมหาสมบัติหรือเปล่านะ
ไปสำรวจดูดิมีของปะ
ไหนดูด้วยดูด้วย
น่าจะมีของให้เรากินนะพี่เคน
ดูดิจะเกลือไม่เกลือ
ลองดูดิโอ้ของกินเพียบเลยแครอท
โอ้โหเกลือ เกลือเห็นเห็นไม่จะแครอท
<laughs> มันฝรั่งเน่าก็มี
โอ้ยไม่เอากางเกง enchant เนี่ยเอามาทำไม
<laughs> อ๋อเราไม่ใส่เนาะเราจะไม่ใส่ชุดเกราะ
เจ๊ง
enchant นะ
อย่างเงี้ยเจ๊งแน่เขาบอก
เพราะว่ามันจะปิดบังหางนางเงือกของเรานะคะ
มีอีกไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะต้องลองหาดูอ่ะเฮ้ยมีกล่องพี่เคน
อ่า
หุยแผนที่สมบัติ
อุ้ยสมบัติของกัปตันมาเนี่ย
ไอ้เข็มทิศก็มีกระดงกระดาษก็เอามาก่อนนะไปอะพี่เคนเราจะรวยแล้ว
ไหนลองดูดิ
เฮ้ยเป็นนางเงือกก็อยากมีสมบัตินะ
ใช่แล้วนางเงือกก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันนะ
น้องออกผจญภัยไง <laughs> เอ้ยพี่เคนมันอยู่ไม่ไกลอยู่ใกล้ๆเอง
เป็นไงบ้างอ้อมไปถูกป่ะหลงมะเนี่ย
อันน่าไม่หลงหรอกหน้าระดับนี้แล้วว่ายตามมาก็แล้วกัน
อุ้ย ระดับเนี้ยหลงทุกวัน
<laughs> เอ้ยไม่หลงดิมีแผนที่แล้วพี่เคนเอามาดำน้ำตามมาเลยนะว่ายน้ำตามมา
มาแล้วไปแล้วยัยตื่นเต้นจุง
ตอนนี้นะคะใกล้ถึงที่หมายแล้วแหละโอเคตุ๊ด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 จะถึงแล้วพี่เคน
ฮะไหนยังไม่เห็นมีเลยมีภูเขาอ่ะ
นี่ไงถึงแล้ว
เฮ้ยไม่ได้สายอ่ะอ้อมหลอกลวงอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ล่ะตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่เราต้องขุด
อ๋อเดี๋ยวดูดิดูดิอ่ะขุดด้วยมือ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ขุดด้วยมือไม่น่าจะพังนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ขุดดีกว่าพี่เคนเอา shovel นี่แหละเขาว่ามันอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ตรงนี้เหรอไหนดูดิ
อืมก็ตามแผนที่มันบอกว่าอยู่ตรงนี้นี่นะ
ไหนอะไหนอ่ะ
แล้วที่ใจเย็นๆมันขุดช้าอยู่ใต้น้ำอุ้ย
ฮะเจอแล้ว
เจอกล่องสมบัติแล้ว
ยาฮูอุ้ยสุดยอดเรารวยแล้ว
เอิมอาจจะเกลือก็ได้นะโอ้ diamond พี่เคนโอ้หัวใจแห่งท้องทะเล
โอ้จริงดิโอ้ไหนดูดิ
มีอะไรกับ emerald ด้วย
โอ้โหอลังการงานสร้าง
พี่เคนฝากเก็บของให้ดีหัวใจแห่งท้องทะเลอ่ะ
ฮะอ้อมซอมบี้มาซอมบี้มาโอ้ยแล้ว
พี่เคนเก็บหน่อย
โอ้ยโอ้ยมันมีตีศูนย์ด้วย
ของก็เต็มตัวแล้ว
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บพี่จะตายแล้ว
แล้ว เก็บหัวใจแห่งท้องทะเลให้เขาหน่อย
โอเคเดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวนี้อ้าแย่แล้วแย่แล้ว
อ๋อระวังระวัง <laughs> อุ้ยเลือดเกือบหมดตัวแน่โอ้ใต้ท้องทะเลนี่มันอันตรายเนี่ยไม่ได้การละต้องไปอัปเดตอาวุธของเรากันก่อนค่ะ
โอ้ยเนี่ยพี่เคนนะเสี่ยงชีวิตไปเอามาให้อ้อมเลยเนี่ยเกือบตายเมื่อกี้
เดี๋ยวเราต้องมาอัปเกรดอาวุธของเรากันก่อนนะคะ
ดีนะมันตาวืดอ่ะ
นี่เลย เราจะได้ปกป้องทะเลของเราได้นะโอเคค่ะเราต้องมี pickaxe เพชรกันก่อนนะเพราะว่าเราเจอแร่ rare แล้วมันก็คือแร่สีเขียว phosphophyllite นะคะ
หาไหนอันเนี้ยเหรอ
ใช่ซึ่งอยู่ใต้ท้องทะเลเท่านั้นนะโอ้ท่าทางจะได้หลายเม็ดนะเนี่ยลองตอกดิ
โอ้โหค่อนข้างแพงนะเนี่ย
โอ้หนึ่งเม็ด เฮ้ยมันเหมือนแบบว่าเขียวมรกตเลยเนาะ
เนาะสวยจุง
แต่ว่าไม่ใช่นะมีเฉพาะใต้ท้องทะเลเท่านั้นซึ่งก็จะเป็น mod ที่เราใส่เข้ามานะคะนี่เลยเจ้าแร่สีเขียว phosphophyllite ค่ะโอ้พี่เคนเม็ดเบ้อเร่อเลยอ่ะ
นี่นี่อ้อมตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีมาดูดิ
ไหนไหนไหนตรงนี้ก็มีเหรอโอ้คุ้มอ่ะไหนลองขุดดูดิ
เนาะ โอ้สุดยอด
ปกติแร่ตัวนี้นะคะก็จะหายากนิดนึงนะโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เราเจอแล้ว
นี่เราใช้แต้มบุญหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ถึงแม้จะมีนิดเดียวก็เถอะ
ช่วงนี้จะเปิด lucky block นะอ้อมเกลือเห็น
แล้วก็ต่อไปค่ะเราต้องหาไข่มุกท้องทะเล
นี่ไงอยู่นี่เอง
โอ้นี่ไงเราเจอไข่มุกแล้วต้องใช้ shovel ขุดนะคะโอเคไข่มุกนะคะก็หาเจอได้ตามทั่วๆไปเลยเนาะถ้าเราใส่ mod ตัวนี้เข้าไปนะคะเอาล่ะได้ไข่มุกมาแล้วนี่ไงได้ pearl มาแล้วพี่เคน
อื้อหือยังกับก้อน snowball อ่ะ
<laughs> มันคือไข่มุกท้องทะเล โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล่องครับกล่องที่ห้าแล้วนะ
โอ้โหเอามาทำไมเยอะแยะวันนี้
เพราะว่าลืมเก็บ
<laughs> ใช้แล้วไม่ตามเก็บบ้างไง
<laughs> ลืมเก็บนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มครับของอาวุธใหม่ของเรากันเลยดีกว่าเนาะ ก็ใส่ stick เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเจ้าแร่สีเขียว phosphophyllite ค่ะ เราจะได้ดาบ phosphophyllite มาแล้วนะ
โอ้ว้าวสุดยอด
โอ้แปด attack ค่ะ
โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แรงขึ้นมานิดนึง นี่เลยค่ะ ทำหมวกกันเนาะ โอ้ หมวก phosphophyllite ค่ะ
โอ้ทำหมวกก็ได้เหรอ
ใช่ แล้วก็อัปเกรดให้มันแข็งขึ้นได้อีกนะ
หาจริงดิ
อืม ต้องใช้พวกแร่อย่างอื่นมาอัปเกรด ก็ใส่ไข่มุกลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ดาบลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยทองแท่งค่ะ สี่แท่งนะคะ แล้วก็ lapis ค่ะ นี่เลยเราจะได้ดาบของฮาเดนมาค่ะ โอ้เก้า attack ค่ะพี่เคน
โอ้ดาบเทพนี่นะ
แล้วก็ต่อไปค่ะ นี่เลย เราจะทำหมวกนะคะ ให้กลายเป็นหมวกของฮาเดนค่ะ ใส่ lapis ลงไปเนาะ แล้วก็ใส่ไข่มุกลงไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะได้หมวกของฮาเดนมานะคะ
ไหนลองใส่ดูดีหน้าตาเป็นไงอ่ะ
นี่เลย เราเป็นทหารนางเงือกละ ใส่สีฟาบ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> หมวกกันน็อก
นี่มันหมวกกัปตันอเมริกาชัดเลยนี่
<laughs> เอ้ย ดาบเขาแรงขึ้นแล้วนะ
โอ้ดูดิดาบยังกับสีใสรุ้งแน่
พอๆกับไทเดนปะเนี่ย
เฮ้ย แรงจริงว่ะอ้อมขี้โม้ปะเนี่ย
เราลองไปลองฟันดูไปซัดดูกันปะ
เฮ้ยต้องไปลองพิสูจน์กันแล้ว
ลองไปซัดสักป้าบสองป้าบกับซอมบี้น้ำนะ
งั้นฝากนี่นะอ้อมพี่เคนไม่มีอาวุธอ่ะ
<laughs> ของมีจำกัดนะ
อันนี้อาไปหาแล้วหน่อยซีเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้กว่าจะเก็บมาได้นะแทบตายนะนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วอ่ะ
อ๋อ หัวใจแห่งท้องทะเลใช่เปล่า
หัวใจพี่เคนเองเอาไปเลย
<laughs> ไม่เห็นเหมือนเลย <laughs> โอเคค่ะ เราไปลองไฟกับเจ้าซอมบี้น้ำกันดูนะ
อ้าเป็นกองทัพเลยอ้อมระวังนะ
เฮ้ยเขาบอกว่าดาบถึกนะ มาดิ มาเลยดิเฮีย
เอ้ยตัวเปล่าเล่าเปลือยเนี่ย
เฮีย เอ้ย สองทีแล้วนะ เอ้ย พี่เคมันถึกอยู่นะ โอ้ สามทีตาย
โอ้ว้าวสุดยอด
เฮ้ย ตัวเมื่อกี้มันดับท้องแท่งด้วยแหละ
อ่ะไหนไหนเดี๋ยวขึ้นไปดูแป๊บ
เฮ้ย คุ้มคุ้ม <laughs> ยังไม่ได้เปลือกหอยนะ ถ้าเปลือกหอยได้จะทำสร้อยไข่มุกได้นะ
โอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วโอ้โหดเวอร์
ฮ่า แค่นี้ก่อนเนาะ ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราขอมาเอาชีวิตรอดกลายเป็นนางเงือกหนึ่งวัน ไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วถ้าเกิดใครชอบ mod นางเงือกแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิป Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย